ตรงนี้นะครับนี่ จะมีรูปกระจกเนาะหรือว่าประตูนะครับ แล้วมีสามขีดตรงนี้จะเป็น shortcut เหมือนกันในการตั้งค่าเกี่ยวกับประตูและหน้าต่างนะครับ อันแรกจะเป็นเรื่องของม่านที่เราสามารถกดเปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ เลือกแต่ละบานได้จากตรงนี้เห็นไหม นะครับ กดเปิดปิดได้หมดนะครับ จากตรงนี้ อะไรอย่างนี้นะ นะครับ หรือว่าสามารถกดจากหน้าจอหลักเลยก็ได้นะครับ ว่าจะให้เปิดทั้งหมดหรือให้ปิดทั้งหมดจากตรงนี้ได้เลย ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการล็อกและปลดล็อก ตรงนี้นะครับ lock and unlock ตรงนี้ อ่าในการตั้งค่าแต่ละอันนะครับ อันแรกเลยเนี่ยคำว่า sound เนี่ยคือการตั้งเปิดปิดเสียงครับ เวลาเรากดล็อกหรือปลดล็อก ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือปิด ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคือเปิด นะครับ ต่อมาตรงนี้ครับ จะเป็นไฟนะทั้งสองอันเลยนะ ไฟตอนล็อกและไฟตอนปลดล็อก ถ้าบางท่านไม่ชอบให้มีไฟกระพริบขึ้นมาสามารถเลือกปิดจากตรงนี้ได้ ในตอนที่เรากดล็อกและปลดล็อกนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นการ พับกระจกตอนที่เราล็อกหรือปลดล็อกตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้สองอันนี้หลาย ๆ ท่านแนะนำให้เปิดก็คือ เวลาเราดับเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าเราเข้าเกียร์ P เนี่ยรถจะปลดล็อกให้อัตโนมัติ คนข้างนอกสามารถเปิดได้เลยนะครับ ต่อมา lock after a short time เนี่ยผมอ่ะแนะนำให้ปิดนะครับ ให้ปิดเพราะว่าสมมติบางทีเราถือกุญแจขึ้นมาบนรถโดยที่เราไม่ได้ขึ้นประตูฝั่งคนขับ แล้วเรามาขึ้นประตูสามบานนี้ แล้วเรากุญแจมาวาง พอเราลงไปสักแป๊บหนึ่งอะครับรถมันจะล็อกอัตโนมัติ ฉะนั้นอันนี้แนะนำให้ปิด เผื่อว่าเราไม่ได้ขึ้นประตูฝั่งคนขับนะ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการดับเครื่องยนต์ปกติทั่วไปนะครับ ตอนที่เราเปิดประตู อ่า นี่คือเรื่องของล็อกและปลดล็อกนะครับ ต่อมาก็อันนี้ Comfort Access คืออะไร คือการที่เราถือกุญแจนะครับ ถือกุญแจและเดินออกห่างจากรถอันล่างนะ ถ้าเราเปิดจะเป็นแบบนี้ เวลาเราเดินถือกุญแจออกห่างจากรถ รถจะล็อกอัตโนมัติ นะครับ ในตอนที่รถสตาร์ทอยู่จะมีเสียงแตรบีบเตือนปิ้นปิ้นว่ารถล็อกแล้วนะ ตอนที่เราสตาร์ทรถอยู่ นะครับ ถ้าเราไม่ชอบอะไรแบบนั้นให้เราปิด นะครับ ส่วนอันบนจะเป็นการที่เราถือกุญแจมาใกล้ๆรถแล้วรถปลดล็อกให้อัตโนมัติ สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้จากตรงนี้นะครับ อืม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็อันนี้ก็เป็นเปิดฝาท้ายอะไรทั่วไปประมาณนี้ครับ อ่า